ไป
นี่ครับโอ้มาดูผลงานปลารวมครับ
อาทิตย์นี้คนแน่นแน่เลย
เนี่ยครับ ผลงานปลารวมครับยี่สกล้วนๆเลยนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเล็กๆเก็บปล่อยนะครับ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆกลับนะครับ เนี่ยครับเอามาชั่งร้านน้าธามนะครับ ใช้บริการแม้กระทั่งตาชั่งนะครับ โอ้โหแปดกิโลนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับโอ้โห โอ้ยไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้กระโดดเลยครับ เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับน้าแทน Fishing อีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้พามาตกปลานะครับที่หมายคลองจระเข้นะครับ วันนี้เราตกอยู่ตรงข้ามกับร้านธาม Fishing เลยนะครับ วันนี้ก็มาลงนะครับหมายนะครับตรงนี้นะครับน้าธามบอกว่ามาตีแล้วเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มาซ้ำหมายน้าธามนะครับก็วันนี้พิเศษหน่อยครับนี่ ร่มนะครับ นั่งอยู่แดดนะครับน้าธามแบกร่มมาให้เลยนะครับดูแลดีมากเลยนะครับ แกจะให้ร่มมาหลายรอบแล้วนะครับเกรงใจนะครับรอบนี้ต้องยืมแกนะครับแกเอามาให้นะครับไม่ปฏิเสธเลยนะครับดูแลดีนะครับน้าธาม Fishing ฝากร้านแกด้วยนะครับ ถ้าใครมาแถวนี้ก็แวะมาซื้อได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราใช้เหยื่อนะครับที่เราหมักลูกหว้าไว้นะครับ เอาลูกหว้ามาคั้นใส่กับขนมปังนะครับลูกหว้าสุกนะครับคั้นใส่กับขนมปังแล้วก็แยมโลนะครับผมหมักไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับวันนี้ก็เอามาปั่นนะครับผสมกับลำสามถุงขนมปังหนึ่งถุงนะครับตรงนู้นนะครับที่ร้านธาม Fishing ปั่นไปนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีรถถังให้น้าๆได้รับชมหรือเปล่านะครับได้ข่าวว่ายี่สกเข้านะครับกระจายเลยนะครับ ไปติดตามรับชมได้เลยครับผมบ๊ายบาย นี่ครับเหมือนเดิมครับผมให้น้าทำปั่นให้เหมือนเดิมครับใช้ของลุง ลำสามถุง แล้วก็ขนมปังสองถุงแล้วก็จะปั่นใส่กะทิ นี่ครับ โอ้ได้หลายวันวันนั้นก็บ่มอย่างดีเลยวันนั้นตกไม่หมด
ใส่เลยไหมครับ
ใส่เลยครับ แล้วก็
ใส่หมดเลยนะใส่หมดเลยนะ
สูตรเด็ด ใส่หมดเลยครับ
หมดเลยนะ
บ่มลูกว่านะครับ <laughs> ไม่รู้จะเป็นไงนะครับ ลองดู
สองร้อย เงินทอนครับ มาเลยครับนี่ มาเลยครับนะ
นี่ครับผม
อ่าเดี๋ยวนะแทนก็
โอ้พอดีแล้วนะนี่น่าทำผมว่า
พอดีนะ ฮะ
ใส่กะทิอีกนี่จะเหนียวเลยนะนี่ผมว่า
ใช่ใช่เหนียว
ไม่ไม่ใส่ดีกว่า
ไม่ใส่ครับอย่างเงี้ยดีกำลังดีเลย
ครับ อย่างนี้พอดีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
พอบีบบีบแน่นหน่อยปุ๊บก็ติดตะกร้อแล้ว
ใช่ ไม่ต้องผสมน้ำเลย
อันนี้ก็ปล่อยอันนี้ก็ปล่อยฟุ้งไป
ใช่ครับผม นี่ครับร้านน้าทามนะครับ
อืมใช้ได้เลย
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูน้าทามตัวเป็นๆนะครับ เนี่ย ฝากฝากร้านครับผมน้าทามนะครับคลองจระเข้นะครับ แวะแวะมาได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ครับผม เหยื่อมีหมดนะครับเหยื่อดังๆของน้าวินัยนะครับคลองจระเข้มาเลยครับผม เติมทุกอาทิตย์นะครับ อยู่แล้วครับ มาแล้วครับตัวแรกครับผม นี่ครับนะตัวแรกนะครับยี่สกแว้นนะครับโอ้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 เอาอีกแล้ว โอ้โหครับ ผม โอ้ ตัวที่สองครับ อันนี้เพิ่งเอาขึ้นยังไม่ได้เอาลงนะครับ ยี่สกใหญ่ครับผม เนี่ยครับใสโบโบ้เลยนะครับผม แต้มที่สองครับ โอ้ มาแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับผม อันที่สาม อยู่ครับ <laughs> เอ้ายังอยู่เฉยครับ ตัวที่สามครับผม <laughs> เอาขึ้นทั้งสามคันแล้วนะครับเหลือคันเดียวนะครับตอนนี้ เนี่ยครับ ตัวที่สามครับผมติดๆเลยนะครับเนี่ยสามคันยังไม่ได้เอาลงเลยนะครับ สุดยอดครับผม ครับผมเมื่อกี้ก็ยี่สกเข้าถล่มนะครับสามตัวรวดเลยนะครับสามตัวติดเลยนะครับ ก็กินทั้งหมดสามคันเลยนะครับ ไซส์ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับรถถังนะครับ ก็เมื่อกี้ว้าวุ่นเลยครับผมเนี่ยเหมือนลอกจะดังอีกแล้วปิดๆแล้วนะครับไม่รู้กินหรือยังนะครับ ไปครับผมตามลุ้นกันต่อครับ เอ้าอยู่ครับผม นึกว่าติดสวะครับ เนี่ยครับผม ยี่สกสายแว้นครับ ตัวเล็กครับ อยู่ครับ อยู่อีกครับตัวที่สองครับ โอ้น่าจะหลุดนะครับ เฮ้ยยังอยู่ นี่ครับ สองตัวโอ้ย สองตัวนะครับ โอ้ยกินน้ำจนเลอนะครับ เอ้าหลุด นี่ครับ รถถังนะครับ ของจระเข้นะครับ สวยๆครับผม นี่นะครับ ตะกร้อที่ผมปั้นนะครับ ก็จะปั้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ส่วนเนี่ยแมทโฟมนะครับ ผมก็จะใช้เบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ไม่ใช่เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ซื้อตรงร้านธาม Fishing นะครับ สิบบาทนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมชุดหน้าดินของเรานะครับ ไปติดตามรับชมผลงานครับผม อู้กระโดดเลยครับ กระโดดยุดเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่นะครับผม เนี่ยครับไซส์ใหญ่ๆครับผม แน่นอนครับ ยี่สกนะครับ โอ้โห พากระโดดยุ้ยเลยนะโอ้โหแน่นอนครับผม อยู่ครับ ใหญ่ครับผม เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่ๆครับผม <laughs> ช่วงนี้เข้ากระจายเลยครับ ของจระเข้ใหญ่ครับผมเหยื่อลูกว่าหมักนะครับ เนี่ยครับผม ไซส์ใหญ่ๆนะครับ โอ้โห ไปครับผม อยู่ครับผม โอ้ทำไงดีอันนี้ยังไม่ได้เอาออกเลยเอาไว้ก่อนนะครับ ตัดสายนะครับ ตัดสายตัวนั้นทิ้งนะครับ เนี่ยครับ สวยๆครับผม เหมือนจะเสียตะกร้อไปลูกหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราตัดตะกร้อทิ้งเพื่อที่จะไปตักเอานะครับโอ้ หล่นตรงไหนเนาะบานนี้ อยู่ครับผม โอ้เข้าผักตบไม่รู้จะอยู่ไหม หลุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหยังอยู่เฉยครับ อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยครับ ไซส์สวยๆครับเนี่ย ตัวเท่าแขนปุ้งเลยนะครับ แขนปุ้งนะแขนปุ้ง เนี่ยครับเม็ดโฟมที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้อวิ่ง นะครับ ที่ผมใช้นะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมเบอร์ใหญ่นะครับ ตียี่สกนะครับ โอ้ยไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ อย่าเข้าปักตกนะมึง อันนั้นหลุดนะครับ เหนื่อยครับผม คันนี้ขาดนะครับ ขาดตกตะกร้อนะครับ ตึงมือเลยนะครับ เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ <laughs> นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามนะครับสิบนาทีนะครับเรามาถึงตอนสิบโมงครึ่งนะครับกว่าจะประกอบเหยื่ออะไรเสร็จก็เกือบจะสิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานประรวมกันเลยครับผม
เขาก็ไม่ได้ขิงหรอก
พอพอได้อยู่
ไป เรือถังเต็มเลย
เนี่ยครับโอ้มาดูผลงานปลารวมครับ
วันอาทิตย์นี่คนแน่นแน่เลย
เนี่ยครับ ผลงานปลารวมครับยี่สกล้วนๆเลยนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเล็กๆเก็บปล่อยนะครับ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆกลับนะครับ เนี่ยครับเอามาชั่งร้านน้าทามนะครับ ใช้บริการแม้กระทั่งตาชั่งนะครับ โอ้โหแปดกิโลนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับโอ้โห สุดยอดครับ วันศุกร์วันเสาร์มาได้เลยนะครับแต่เช้านะครับ เหยื่อก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับ มาปั่นที่นี่ได้นะครับนี่ที่ปั่นนะครับร้านน้าทามนะครับ อันนี้น้องทาม ฝากร้านหน่อยครับน้าทาม
ครับผม
แวะมาได้
ฝาก ฝากร้านด้วยนะครับผมฝากร้านด้วยครับผม
ครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผลงานที่ได้นะครับก็ได้เยอะอยู่นะครับแปดกิโลนะครับเดี๋ยวเอาไปแบ่งที่รปภที่คอนโดนะครับ ครับผมวันนี้สำหรับน้าแทน Fishing นะครับก็จะขอปิดคลิปนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ น้าๆท่านไหนนะครับที่ว่างก็มาตกได้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับที่จะกลับบ้านนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย